ในที่สุดก็มาจนได้นะราคาทองคำบาทละ 60,000 บาทนะครับวันนี้นะฮะ 6 ตุลาคม 2568 นะครับวันนี้มาอัปเดตกันช่วงเย็นเพราะอะไรครับเพราะวันนี้ราคาทองคำนะสามารถที่จะปิดราคาในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยเหนือระดับ 60,000 บาทได้แล้วนะฮะโดยที่วันนี้นะครับต้องบอกว่าโอ้โหราคาทองคำเนี่ยบวกขึ้นมาแรงมากเลยนะบวกขึ้นมาทั้งวันเนี่ยทั้งหมดบาทละ 1,000 กับ 50 บาทนะโดยที่ทั้งวันนี้นะครับมีราคาผันผวนมากเลยทีเดียวทั้งวันเนี่ยขึ้นลงรวมกันทั้งหมด 24 ครั้งเลยนะมาปิดตลาดตอนช่วง 5 โมงเย็นนะครับโดยปิดที่ราคารับซื้อทองคำแท่งบาทละ 60,400 บาทแล้วก็ราคาขายออกบาทละ 60,500 บาทนะฮะต้องบอกว่าตอนแรกนะที่เปิดราคามาตอนเช้านะไม่ได้บวกเยอะขนาดนี้นะตอนเช้าเปิดมาเนี่ยบวกมา600 บาทครับเบิร์ดไทยทองนะเห็นแล้วว่าโอ้โหต้องว่าราคาขายออกทองแท่งเนี่ยถึง 60,000 แล้วนะแต่ราคารับซื้อยังไม่ถึงตอนเมื่อเช้านี้เบิร์ดไทยทองก็เลยยุ่งมากแล้วเพราะราคาทองคำทำท่าว่าจะมาแตะ 60,000 บาทได้นะแล้วก็ติดภารกิจด้วยก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปให้ฟังนะแต่ว่าพอปิดเย็นวันนี้ฮะปรากฏว่าราคาทองเนี่ยทั้งวันเนี่ยสามารถที่จะแกว่งตัวในแดนบวกได้ไปอีกนะก็เลยทำให้เบิร์ดไทยทองต้องมาทำคลิปบอกกันหน่อยเพราะเป็นวันแรกนะที่ราคาสามารถที่จะทำการปิดได้นะเหนือระดับ 60,000 บาทได้เป็นครั้งแรกฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเราคาดเดากันมานานแล้วว่าราคาทองคำจะสามารถขึ้นไปที่ระดับ 60,000 บาทได้ไหมตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาจนปรากฏว่าพอสิ้นเดือนเนี่ยได้แค่เกือบฮะได้แค่เกือบแต่อย่างไรก็แล้วแต่ ต่อให้บอกว่าเกือบแต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไปนะเพราะว่าเปิดมาสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมราคาทองคำก็สามารถที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปได้เลยส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าราคาทองคำพุ่งทะลุบาทละ 60,000 บาทได้ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไถ่ทองจะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมกันนะอันดับแรกนะต้องบอกว่าช่วงระหว่างวันนี้นะหลังจากที่ปิดตลาดไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ตลาดนิวยอร์กนะราคาไม่สามารถที่จะทะลุแนวต้าน 3,900 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนไปได้นะปรากฏว่าเช้าวันนี้ครับตั้งแต่เปิดตลาดราคาทองคำเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยจะไปเปิดที่แรกที่ญี่ปุ่นนะโอ้โหปรากฏว่าเปิดมาแล้วก็สามารถที่จะพุ่งทะลุขึ้นไปได้เลยนะโดยที่ระหว่างวันวันนี้นะทางฝั่งเอเชียเนี่ยราคาช่วงต่ำสุดของตัวราคาทองคำอยู่ที่ 3,883 นะส่วนช่วงสูงสุดอยู่ที่ 3,949 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนนะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัวราคาทองคำเองเนี่ยสามารถที่จะพุ่งทะลุ 3,900 ได้ตั้งแต่เปิดตลาดมาแล้วก็ยืนระยะได้ทั้งวันเลยนะแถมเท่านั้นยังไม่พอนะว่าพุ่งทะลุแนวต้านขึ้นมาได้ยังเผลอๆเนี่ยยังจะไปหาแนวต้านถัดไปอีกก็คือเบิร์ดไทยทองบอกมาแล้วก่อนหน้านี้ว่าแนวต้านคือ 3,900 แล้วก็ 3,920 ใช่ไหมครับปรากฏว่า 3,900 พอพุ่งทะลุแล้วเนี่ยเขาไม่เอา 3,920 แล้วเขาจะไปเอา 3,950 เลยโดยขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ 3,949 ฮะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าโอ้โหพี่ทองนี่เขาเล่นมาครั้งแรกเลยจะให้พุ่งไปแรงแบบว่าทะลุโลกเลยนี่ก็คงจะไม่ไหวนะเพราะแค่มาแค่นี้ก็ต้องถือว่ามาแรงมากๆแล้วนะพอพุ่งทะลุไปที่ 3,949 ได้นะจนถึงตอนนี้นะครับต้องบอกว่าตัวราคาทองก็ยังยืนในระดับสูงได้นะโดยที่ตอนนี้เนี่ยเรียลไทม์ช่วงค่ำๆของประเทศไทยวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 3,934 US ดอลลาร์ต่อ1ทรอยออนซ์ฮะก็สังเกตเห็นได้ว่าตัวราคาทองคำเนี่ย เพิ่มมาประมาณ 1% นิดๆนะฮะแต่ทำไมราคาทองในประเทศถึงขึ้นมาเป็นหลักพันบาทเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าการขึ้นมาของ ราคาทองคำครั้งนี้ในประเทศเนี่ยส่วนหนึ่งที่มาเกื้อหนุนด้วยก็คือตัวค่าเงินบาทนะฮะค่าเงินบาทครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แข็งเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทองขึ้นมาเนี่ยค่าเงินบาทแข็งแต่ว่ารอบนี้ที่ทองขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าค่าเงินบาทอ่อนด้วยอ่อนช่วยด้วยอีกนิดนึงนะพอค่าเงินบาทเนี่ยไปช่วยอ่อนให้ด้วยเนี่ยคือค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนมาประมาณ 0.46% ส่วนราคาทองคำเนี่ยบวกมาประมาณ 1.43% พอบวกกัน2อย่างก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยขึ้นมาเป็นหลักพันบาทได้เลยทีเดียวโอ้โหก็เลยทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศเนี่ยนะเขาเรียกว่าพุ่งแรงเลยนะส่วนถามว่าทำไมพุ่งแรงฮะก็มาจากที่ก่อนหน้านี้นะ เคยมีอยู่แล้วเรื่องนึงที่เคยเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของที่ทางสหรัฐอเมริกาเขามีภาวะชัตดาวน์ใช่ไหมฮะแล้วเบิร์ดไถ่ทองก็ยังคิดว่าเอ๊ะถ้าหากว่ามันไม่มีเรื่องอะไรเข้ามากระทบเพิ่มเนี่ยเป็นไปได้ว่าตัวราคาทองคำเนี่ยอาจจะพีคแล้วก็ได้ก่อนหน้านี้มีบอกแบบนี้ไปฮะเพราะว่าก็ไอการชัตดาวน์ก็เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสภาเขาว่าจะผ่านงบประมาณออกมายังไงใช่ไหมแต่ปรากฏว่าฮะในช่วงวันนี้ครับมันมีข่าวออกมาว่าทางด้านของสหภาพแรงงานที่เป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางของสหรัฐเนี่ยประมาณ 100,000 คนนะได้ไปยื่นคำร้องฉุกเฉินต่อผู้พิพากษาแขวงของสหรัฐฮะเพื่อขอให้มีการ ระงับการเลิกจ้างพนักงานของประธานาธิบดีทรัมป์ฮะในระหว่างที่หน่วยงานรัฐบาลปิดทำการอย่างเร่งด่วนโอ้โห มีคนไปยื่น เรื่องถึงประมาณ 100,000 คนเลย ที่จะทำให้เขาเรียกว่า ไอ้เรื่องของชัตดาวน์ของทางฝั่งอเมริกาเนี่ยนะ ต้องแก้ไขอะไรทำนองเนี่ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นยังไงแต่รู้แต่ว่ามันจะมีคนที่ไม่ได้เงินเดือนเนี่ยประมาณนัก 7-8 แสนคนนะแล้วตอนนี้เขาไปยื่นเรื่องกันประมาณ 100,000 คนนะเพื่อที่จะให้มาจัดการเรื่องนี้ต่อทางศาลของสหรัฐเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่ามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นของทางฝั่งสหรัฐว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้จะไปลงเอยแบบไหนกันแน่อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวราคาทองบวกขึ้นมาแต่ปกติเวลาทองเขาบวกขึ้นมาใช่ไหมมีสักเรื่องเรื่องนึงก็อาจจะบวกขึ้นมาได้แบบหลักร้อยใช่ไหมแต่วันนี้ทำไมบวกหลักพันนะก็มาจากการที่ทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการเลือกตั้งนะแล้วก็การที่ได้รับชัยชนะนะของเขาเรียกว่าหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตยนะที่เป็นผู้หญิงอ่ะถ้าใครดูตามข่าวแล้วจะเห็นว่าตอนนี้คนที่เขาชนะเลือกตั้งที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นผู้หญิงปรากฏว่า ท่านนายกคนใหม่เนี่ยนะที่ว่าที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันที่เลือกตั้งกันมาเนี่ยนะชื่อนางซานาเอะ คานาอิจิเนี่ยเขาบอกว่าผมก็ไม่เคยไปตามเหมือนกันนะแต่ในข่าวเขาบอกว่าเป็นนักการเมืองที่มีการสนับสนุนการดำเนินการนโยบายแบบผ่อนคลายทั้งการเงินและก็การคลังฮะ นะฮะก็เลยทำให้ตลาดทั้งตลาดทุนตลาดทองเนี่ยต้องมาประเมินมูลค่ากันใหม่ว่าตอนนี้ถ้าว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้คนนี้ขึ้นมาปกครองประเทศเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีการดำเนินนโยบายทางการเงินการคลังยังไงและจะส่งผลกระทบยังไงบ้างต่อทั้งตลาดทุนเนาะแล้วก็ตลาดต่างๆอะไรทำนองนี้แหละก็เลยทำให้ ความเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหนุนราคาทองคำนะทำให้ตัวราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นมาได้แรงเลย ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าราคาทองคำจะพุ่งไปในทิศทางไหนต่อนะคืนนี้ก็คงจะต้องลุ้นกันเต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเบิร์ดไถ่ทองก็จะมาเล่าให้กับคนที่ติดตามช่องนี้ฟังนะว่าราคาทองคำจะเป็นยังไงใครที่ชอบเรื่องราคาทองคำฝากกดติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองนะใครกดติดตามอยู่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์หรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจให้เบิร์ดไถ่ทองว่าทำคลิปทุกวันนี้ยังมีคนติดตามดูอยู่บ้างนะส่วนทองขึ้นมา 60,000 เนี่ยถามหน่อยเหอะรู้สึกกันยังไงบ้างสะใจไหมชอบใจไหมจะซื้อจะขายหรือว่า 60,000 เนี่ยหลายหลายคนบอกมาแล้วก่อนหน้านี้ว่าถึง 60,000 เมื่อไหร่เนี่ยจะเทขายให้หมด วันนี้คุณเทขายหรือยังหรือว่าพอมาถึง 60,000 แล้วอยากจะเก็บอีกต่อไปฮะจะไปลุ้น 62,000 65,000 หรือเปล่าเบิร์ดไถ่ทองอยากรู้นะเพราะเพื่อนๆในช่องก็อยากรู้เช่นเดียวกันนะก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยจะได้แบ่งปันกลยุทธ์กันนะว่าขึ้นมาแบบนี้เนี่ยวางแผนยังไงกันบ้างนะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำทองนะเบิร์ดไถ่ทองรับซื้อตั๋วจำนำทองนะครับให้ราคาดีแน่นอนเลยนะเพียงส่งตั๋วจำนำทองมาทางช่องแชทนะครับประเมินราคาฟรีนะครับแล้วถ้าประเมินราคากันได้เรียบร้อยแล้วเราไปเจอกันหน้าโรงรับจำนำรับรองว่าเบิร์ดไถ่ทองเอาเงินสดส่วนต่างให้คุณที่หน้าโรงรับจำนำแน่นอนปลดล็อกเงินสดให้กับตั๋วจำนำคุณอยากได้เงินสดไปใช้นะแต่มีแต่ตั๋วจำนำไม่มีเงินนะเอาตั๋วจำนำส่งมาให้เบิร์ดไถ่ทองนะครับจากนั้นไปเจอกันหน้าโรงได้เงินสดไปใช้แน่นอนครับ ก็ราคาทองคำอัปเดตวันนี้เท่านี้นะฮะเป็นวันที่ราคาทองคำพุ่ง all time high แล้วก็ถึง 60,000 แล้วนะเดี๋ยววันต่อไปจะเป็นยังไงเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ